หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังที่เปรียบเสมือนเป็นต่อจาก Supergirl เลยนะครับ อยู่ในองค์ของ Superman Saga ที่ผมได้พูดไปนะครับผม แล้วพูดถึงข่าวลือดีกว่านะ จริงๆ มันมีข่าวลือนะ โดยคุณ Epoch Horseman นะ หรือก็คือ คือผมเป็นคนที่ผมชอบแซวว่าเป็นน้องชายลับๆของเจมส์กันนะ คือเขารู้ทุกเรื่องของ DCU แล้วเวลาออกประกาศข่าวหรือทำข่าวอะไรมาเนี่ยตรงเป๊ะตรงแบบตรงสุดๆนะ ซึ่งข่าวลือของ Man of Tomorrow เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าคนที่จะมา team up กับ Superman น่ะมันคือ Lex Luthor เพราะตอนแรกนะมันคนเขาก็เดาว่าใครวะที่จะมาเป็น team up กับ Superman นะ หลายคนก็เดาว่าเป็น Supergirl บ้าง เดาว่าเป็น Justice Gang บ้างอะไรประมาณนั้นแต่ว่า แต่ตอนนี้เนี่ยเขาลือมาว่าคนที่มา team up Superman คือ Lex นะ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวร้ายนะ หรือก็คือ Lex Luthor เนี่ยเป็นตัวร้าย แต่พวกเขาเนี่ยก็จะร่วมมือกันนะ ผมคิดว่าน่าจะร่วมมือกันเพื่อปกป้องโลกนะ จากภัยอันตรายบางอย่างนะ แน่นอนว่าคนก็เดาแล้วว่าน่าจะเป็นตัวละครอย่าง Brainiac เนี่ยอาจจะเป็นวายร้ายในภาคนี้หรือเปล่า แล้วก็จะมีข่าวลืออีกว่าหนังเรื่อง Man of Tomorrow เนี่ยจะฉายในช่วงกลางปีซัมเมอร์นะครับปีหน้านั่นเอง และเจมส์กันเนี่ยก็จะเป็นคนเขียนกำกับแล้วก็ produce นะครับของหนังเรื่องนี้ ตัวละครที่จะโผล่ใน Man of Tomorrow ก็น่าสนใจนะอันนี้เป็นข่าวลือ ก็จะมีตัวละครอย่าง Superman Supergirl Lex Luthor Lois Lane และ สามตัวสุดท้ายนี่น่าสนใจมากคือ Lobo Peacemaker และก็ Hawkgirl Hawkgirl เนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่ในข่าวนะ แต่ว่านักแสดงอย่าง Isabela Merced เนี่ยเธอเนี่ยลง story นะ แล้วก็บอกว่า see you soon เจอกันแน่ เธอมาแน่ ๆ หรือเปล่า อันนี้ผมเดาว่าน่าจะมาแหละ แล้วก็นักแสดงคนหนึ่งนะที่มาคอมเมนต์โพสต์ของเจมส์กันก็คือ นักแสดงอย่างแอรอนเพียวนะ ที่รับบทเป็นจอห์นสจวตในซีรีส์ Lanterns ก็สำหรับใครนะที่ตื่นเต้นกับโปรเจกต์ Man of Tomorrow ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับผม ขอบคุณมากครับ